สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางช่องสาระมาแชร์ก็สิพาท่านผู้ชมมาเที่ยวน้ำตกเอราวัณเนาะค่ะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะค่ะท่านผู้ชมก็มาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะ น้ำตกงามงามท่านผู้ชมมาแล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยค่ะ ไผว่างๆก็พาลูกพาหลานมาแวะเที่ยวได้เลยค่ะน้ำงามค่ะพี่น้อง แล้วก็เขาก็มีบอกว่าอยู่ถ้าขึ้นไปอีกถึง ชั้นสี่นะคะก็สิมีต้นเจ้าแม่ตะเคียน ต้นใหญ่เนาะค่ะ มีคนเขามาขอโชคขอลาภเขาก็ถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะมื้อนี้ทางช่องสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแค่ชั้นสองเนาะค่ะท่านผู้ชมก็จะมีปลาให้เบิ่งแล้วก็มาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวทางช่องสิพา ท่านผู้ชมนี่ย่างขึ้นไปไอ้ ขอโชคขอลาภอยู่ชั้นสี่เนาะค่ะเนาะก็ ชมบรรยากาศรอบๆไปพร้อมกัน อันนี้เป็นชั้นสองค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งชั้นสามชั้นสี่กันเนาะค่ะ ตามมาค่ะท่านผู้ชม
ไม่สู้ ไม่สู้ไหนละ กำลังไปชั้นเจ็ดกันทุกคน เรานั้นคือสภาพที่ นี่คือเซเลบเซเลบ เพื่อนครับ มึงหาไปกินดูหน่อย
นี่เล่นตรงนี้กับไอ้เฟิร์นเราไปจัด
ระวังร่วงนะ
นี่ก็เป็นชั้นสามเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เป็นน้ำ
อันนี้คือ ชั้นสามเนี่ย
ยังบ่ทันถึงชั้นสี่เนาะเดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปถึงชั้นสี่เพิ่นว่ามีต้นตะเคียนต้นใหญ่อยู่หั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็สิพาท่านผู้ชมเนี่ยย่างขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
เจ็ดไปทางไหน
อันนี้ก็ขึ้นไปชั้นสามแล้วค่อยย้อนมาชั้นสี่ มันจะมีป้าย แต่ชั้นนี้เขาห้ามลงเล่นน้ำ
Proszę? Nie, no to dobrze to.
เอ้าไปให้พ่อคนเดียวด้วย แล้วตอนนี้ไอ้เฟิร์นละมันก็เล่น โซฟาเขาอะ
โอ้ขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้วค่ะท่านผู้ชม ชั้นสี่ก็น้ำตกงามคักค่ะท่านผู้ชมก็มีผู้คนเขามาถึงก่อนก็ มาเล่นน้ำส่วนมากก็จะมี ชาวต่างชาติเนาะค่ะมาเที่ยวหลายหลาย นี่เป็นน้ำตกชั้นสี่ค่ะมื้อนี้แอดก็สิพาขึ้นฮอดแค่ ชั้นสี่นี่ล่ะค่ะเพราะจะมาขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียน
ลงเลยพ่อ
เพราะเพิ่นว่ามาขอแล้วก็สิได้โชคได้ลาภกันทุกคนเนาะค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ถึงแล้วค่ะต้นเจ้าแม่ตะเคียนที่เพิ่น ขอโชคขอลาภกันเนาะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเด้อมาขอโชคขอลาภครั้งแรกก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกลับไป
นะ มีชุดไทยมาหา
ให้มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งก็ได้มีโชคได้เห็นตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าผู้ใดมาขอก็สิ ถูกกันหลายคนเด้อค่ะ เขาก็สิมา
เอาท่านผู้ชมวันนี้ขอเจ้าแม่ไม่รู้ท่านจะให้หรือเปล่า
แก้บนกัน
เอาแต่ใจขอโชคลาภเลย
มีชุดมาแก้บนหลายเลยค่ะท่านผู้ชม
พึ่งบารมีเจ้าแม่ บารมีเจ้าแม่ขอลูกหลาน
ขอให้แม่ เจ้าแม่ตะเคียนให้โชคให้ลาภแหน่เด้อค่ะเด้อ มาขอครั้งแรกก็ได้ เห็นแล้วค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นคือแอดบ่ค่ะ แอดก็เห็นชัดแจ๋วเลยเลข นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เห็นคือกันบ่ค่ะ หม้องนี้แอดก็ว่าเป็นเลขห้าหรือว่าสิเป็นเลขหกก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เห็นเป็นเลขอิหยังค่ะท่านผู้ชม แอดก็ว่าเห็นเป็นเลขห้าชัดแจ๋วเลยนี่ค่ะ หรือจะว่าเป็นเลขหกก็ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับข้างล่างนี่แอดก็ว่าเป็นเลขสองหรือจะว่าเป็นเลขแปดก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็แล้วแต่ตา คนเห็นเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ให้ หมู่เห็นนำเนาะค่ะ มันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดสิขึ้นตัวเลขที่แอดเห็นให้ท่านผู้ชมได้ เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ แอดก็มาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิพาชมบรรยากาศไปอีกสักพักแล้วก็เบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะ
เลขอะไร เก้าสองหรืออะไร เห็นไหม ชมเห็นเลขอะไรดูนะ